เจริญพรนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ มาก่อน ก็มานั่งหายใจทิ้งอยู่เฉยๆ ไม่มีประโยชน์อะไร มาก่อนก็ได้เปรียบ ได้เปรียบคือ มา นั่งฝึกสติ ฝึกสติ อานาปานสติ มันไม่มีอะไร เห็นลมหายใจเข้าออก ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับลมหายใจหมด เวลาโกรธก็ลมหายใจก็หยาบ เวลาดีใจเสียใจก็ลมหายใจก็เปลี่ยนไป มีเหตุการณ์อะไรก็อยู่กับลมหายใจ ปรับลมหายใจ ให้ปกตินี่ ปกติได้ เพิ่นก็ว่าศีล นี่มันอยู่นี่เลยศีล ความปกติคือศีล กายปกติวาจาปกติใจปกติ แต่ลมหายใจปกติ พวกนี้ก็เป็นปกติหมด ลมหายใจดับลงก็ได้สมาธิท่าน ลมหายกายไม่มีก็ได้ปัญญาขึ้นมา มันไม่ได้อยู่ที่อื่น กายไม่มีก็ตัวเราไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนไม่มี ละสังขารได้ ดับขันธ์ห้าได้ก็เห็นพระนิพพาน จะอยู่ที่อื่น พระองค์ยังว่าพระนิพพานมันมีอยู่ ทั่วทั่วทุกตัวคน ทุกตัวสัตว์ ทางดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพาน คืออะไรล่ะ ฮะ คือหยัง เออ เอโกมะโคเนี่ย ได้ยินไป เอกะแปลว่าเอก ทางอันเดียวทางอันเอก ได้แก่มรรคโคนั่นเอง มรรคก็คือศีลสมาธิปัญญา มรรคแปด จะไปเดินทางอื่นไม่ได้ นี่แหละพี่บ้านะพวกเขาได้เป็นพระอรหันต์ หัวดำๆที่ ไปนอนกับลูกกับผัวอยู่ก็ว่าเป็นพระอรหันต์น่ะนะ ไม่มันมันใช่อย่างนั้น พระอรหันต์มีผัวมีเมียอยู่ ย่ำขึ้นกันยับใช้กันคนว่าเห็นดอกเถ่าแล้วจ้ะ มีอะไร อย่าง มีผัวมีเมียอยู่ ซุ่นขิ้งกันมีแห้งแล้วก็กามก็ขึ้นจ้ะ มันออกนอกบ้านไปมัน ไปว่าเจ้าของเป็นพระอรหันต์ เพราะท่านคือเลยเนาะ พระโสดาบันพระสกิทาคามันก็ไข่อยู่ พระอนาคาเนี่ย ก็บ่ได้เลย ซุ่นขิ้งกันก็บ่ได้ ยังมีกามฉันทะอยู่ ยินดีพอใจในกาม เพิ่นยังให้ออกเอากายไปวิเวก หนีไปถิ่มไว้ป่าในวัดโดยว่า กายวิเวก ออกจากสิ่งคุกคลีวุ่นวายนั่น เรียกว่ากายวิเวก ออกจากรูปเสียงกลิ่นรส รูปอะไรก็ตามเสียงอะไรก็ตามกลิ่นอะไรก็ตามก็คือ กามนั่นแหละ สิ่งคุกคีวุ่นวาย กายวิเวก เอากายออกหนีจึงจะเกิดจิตวิเวกได้ จิตวิเวกก็คือสงบจากกามนั่นแหละ กามคุณห้า กามฉันทะ พยาบาททินามินทะนิวรณ์ธรรมห้ากิเลสอย่างกลาง เมื่อเอา กายมา จิตจึงจะเกิดวิเวกขึ้นได้ เมื่อจิตวิเวกจึงจะได้อุปธิวิเวก จึงจะดับขันธ์ห้าได้ มัน ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเวกมันไม่มีวิเวก วิเวกสาม ไปนอนอยู่เฮียน หลานก็มา นั่งสมาธิอยู่ดีๆผัวก็มาคั่วคางอยู่แล้ว <laughs> ผี อีเวน หาเสียอะไรหลวงตาสิริพุ่นแล้ว ผู้หญิงคือกันผู้ชายคือกันละมีกามทุกคน มีธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนกัน กามฉันทะก็เหมือนกันอันเดียวกัน พยาบาทก็ความหึงหวง ในกาม อิจฉาพยาบาทเกิดขึ้น กลัวเขาจะมานอนกับเมียผัวเจ้าของ หึงหวงเกิดขึ้นพยาบาท ทินนมิทะความง่วงเหงาเฮานอนก็มี อุทธัจจะกุกุจจะก็มี วิจิกิจฉาความสงสัยก็มีขึ้นอีกเลย เฮ็ดจังสี่มันสิแม่นบ่น้อจังสั่นแม่นบ่น้ออย่างนั้น นี่แหละความสงสัยนี่ก็เลยทำให้เราหยุด พอสงสัยว่ามันสิแม่นบ่ล่ะเพิ่นว่าเศร้า วิจิกิจฉาก็เปรียบเสมือนทางสองแพร่งสามแพร่ง ความสงสัย เหมือนกับเราเดินทางไปเจอทางสองแพร่ง จะไปทางนี้ถูกไหมทางนี้ถูกไหมสงสัยนะ ก็หยุด ถ้าไปแล้วมันกลับขึ้นมายาก หยุดรอคอยถาม คนผ่านมา เนี่ย ทางสามแพร่งเหมือนกัน สามแยก มันตัดกัน ตรงไปจะถูกไหมซ้ายถูกไหมขวาถูกไหมอยู่นะ เขาเรียกว่าวิจิกิจฉาพระองค์ ว่า ได้ยินไหม เห็นลมหายใจด้วยไหม โอ้ยบ่เสียดอก อย่ามาตวน นะด้านๆว่าเห็นลมหายใจนี่นะ หันลางคนก็สิเห็นอยู่ดอกว่า จังหลวงตานี่ติดคันบ่บ่นั่นก็ เว้าไปแน่ก็ มาเบิ่ง เบิ่งอยู่ซั่น ให้มีสติอยู่นั้นฝึกสติ ใส่กับลมหายใจ กิเลสไหนเข้ามาก็มาไม่ได้ ท่านว่าเหมือนกับเราเลี้ยงแมวไว้ที่บ้าน ถ้าเห็นลมหายใจอยู่ ตาเห็นรูปมันก็ ความยินดียินร้ายมันก็เข้ามาได้ ถ้ามีสติอยู่ลมหายใจ จิตออกไม่รับแขกไม่รับอารมณ์ ก็อยู่ในลมหายใจนั่นจิต อารมณ์ไหลเข้ามาทางตาก็ไม่มีใครรับให้ ไหลมาทางหูก็ไม่มีคนรับ ไหลมาทางจมูกลิ้นกายใจก็ไม่มีคนรับ กิเลสคือหนู มันก็เข้ามาไม่ได้มันกลัวแมว ท่านอุปมาอุปไมยเหมือนเลี้ยงแมวไว้ที่บ้าน ถ้าเห็นลมหายใจอยู่ กิเลสก็เข้ามาไม่ได้ มันก็มีแค่นี้การ ปฏิบัติของเรา ก่อนนอนก็ให้เห็นลมหายใจจน เผลอ ดูไปดูมาเผลอไม่รู้ว่ามันหลับตอนลมเข้าลมออกนะ มันง่วงมันที่หลับมันบ่เห็นหัวลมเข้าลมออก ถ้าเห็นอย่างนั้นก็ ถ้าตอนไหนเราเห็นตอนลมเข้าลมออกอยู่นี่ ตื่นขึ้นมาเนี่ย จิตยังเป็นสมาธิอยู่นะ เคยทำมา ถ้าเรามีสติอย่างนั้น จิตของเราก็เป็นสมาธิ ตื่นขึ้นก็เย็น ว่าง เยือกเย็นเป็นสมาธิอยู่นั่นแหละ เอ๊ะแปลกเนี่ย นอนหลับตั้ง นานแล้วทำไมสมาธิ มันมีอยู่คือเก่า นั่นแหละมันมี มันเป็นอยู่ พากันฝึกเอาด้า ไม่ได้สอนอะไรเลยนะสอนลมหายใจอย่างเดียว ทำไมสอนลมหายใจเพราะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ลมหายใจนี่ ตรัสรู้ด้วยขันธ์ละเอียด ไม่ไม่ตรัสรู้ที่ขันธ์หยาบ พอตรัสรู้ขันธ์ละเอียดขันธ์หยาบก็เป็นอันเดียวกันหมด ขันธ์สุขุมรูปฌานก็เป็นอันเดียวกันขันธ์ประณีตก็เป็นอันเดียวกัน ถ้ารู้ขันธ์ อันเดียวขันธ์พวกนั้นก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันหมด ขันธ์ห้าเกิดดับนี่ก็ ท่านให้จึงให้กำหนด อุทธัพพยญาณ อันเดียว ไม่ต้องถามหาพระนิพพาน ทัพพยญาณคือญาณกำหนดรู้ทุกข์ อย่างเดียวเท่านั้น ไม่ได้พิจารณาอะไรไม่ ตาเห็นรูป เกิดดับสุขหรือทุกข์เนี่ย ฮะ หูได้ยินเสียงเกิดรู้ได้เสียงนั้นเสียงนี้ดับเนี่ย สิ่งใดเกิดสิ่งใดดับสิ่งนั้นไม่เที่ยงพระองค์ว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็มีเนี่ยแล้วก็เห็นทุกข์กำหนดทุกข์อยู่นี่ ขี่รถไปมองไปเห็นป้ายก็ทุกข์เกิด มันก็ไปอ่านแล้วป้ายชื่อนั้นชื่อนี้ <laughs> ไปแล้ว เร็วกว่า ถ้าเราก็อ๋ออ๋อนี่ก็ทุกข์เกิดขึ้น ทุกข์ดับไป ได้ยินเสียงก็ทุกข์เกิด ทุกข์ดับ ได้กลิ่นก็ทุกข์เกิด กำหนดรู้ว่าเป็นทุกข์ มันเกิดมันดับอยู่นี่ มันก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ เพื่อ ให้เบื่อเบื่อหน่าย ตลอดวันไม่มีอะไรเลย ภิกษุณี สมัยพุทธกาลชื่ออะไรจำไม่ได้หรอก ท่านได้เป็น ผู้ฉลาด ตลอดวันไม่มีอะไรเกิดไม่ได้ทุกข์เกิด ขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป ท่านจึงเบื่อหน่ายในทุกข์ ท่านจึงดับทุกข์ได้ ได้เป็นพระอรหันต์ นี่ มันคือจะเป็นง่ายใช่ไหม เบื่อหน่ายแล้วคลายความยินดีดับได้ กูบ่เอามึงอีกแล้วนั่น คือผัวกับเมียผิดกันนะกูบ่เอามึงอีกแล้วบักกันเนี่ยคนน่ะ ให้ผัว <laughs> ปานนั่นทีละคือ กูบ่เอามึงอีกแล้ว <laughs> ไปใช่ไปใช่หรอเนี่ยเบื่อกันหลาย วันนี้นั่นขึ้นห้อยกันก็โง่ขึ้นมาหากันปั๊บอยู่ได้ละทานไฟเก่า <laughs> ย่ำสูนเนี่ยกัน เนี่ยกูบ่เอามึงอีกแล้วมึงไปใช้ไปโลดเนี่ยนี่ตอนห้องเบื่อขันหา เห็นว่าขันหามันเกิดมันตายอยู่อย่างนี้ จึงเบื่อหน่าย คลายความยินดี สลัดขันธ์ห้าทิ้ง ดับไม่มีเหลือซึ่งขันธ์ห้า สิ้นอาสวะกิเลสเท่านั้นเอง ไม่ได้ยากอะไร ก็เห็นพระนิพพาน ได้เป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์แล้วก็เห็นพระนิพพานเท่านั้น ที่ไปหายากอีกอย่าง ไม่ได้ซื้อได้ขอใครดอก ว่าแต่ ฝึกสติ ฝึกสติรู้ลมให้เราอยู่อย่างนี้ลมหยาบหรือละเอียด วิตกวิจารอยู่อย่างนี้ ก็เรียกว่าเราภาวนาแล้ว ว่ามันมานั่งอึ้งตึง ยุ่งเสียเด้ อึ้งตึงไปอย่างเราว่าเห็นลมหายใจเขาออก มานั่งหันใจถิ่มซื่อๆใช่ไหมล่ะ ใช่ภาวนาไหมล่ะ อ๋อภาวนาต้องเห็นลมหายใจเข้าออก จึงเรียกว่าภาวนา มีสติรู้ลมเห็นเราอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอน นี่แหละคือภาวนา ได้ยินไปบ่เนี่ย ทำทานนั่งหลับตา พูดแล้วอยากให้มูว่าภาวนา หลับตาเป็นหยังหลับตาเนี่ยมันคงคืดอ่ะ ใช่ภาวนาไหมล่ะเออ หลับตาเนี่ยมันคงคืดคอยกับหูจักเนี่ย หลับตาเบิ่งลมหายใจคอยกับหูจักเนี่ย เป็นมาทุกคนนะเขาเคยเฮ็ดคือกันไหม หลับตา มึงมึงอยู่บนละบ้านมูเห็นโหคือสิคักแค่เท่านั้นบนละ คักหยัง เล่าหลับตาเนี่ยมึง เมื่อเล่าสิไปทางไหนมื้อนี้พุ่น ไผน้อสิมาชวนเท่านั้นไปหันไปนี่พูด มันบ่แม่นหลับตาเบิ่งลมแหม มันภาวนาว่าซั่น ฮะ มันบ่แม่นภาวนาได้จังซั่นนะ ให้พากันเข้าใจเด้อ หลับตาซื่อๆไผก็หลับได้ตัว หลับเนี่ยมึงความคิด หลับเนี่ยมึงลมหายใจจังค่อยเรียกภาวนา พากันเข้าใจคักๆเด้อภาวนาภาวนานี่ มีสติรู้ลมเห็นเราอยู่ ก็เรียกว่าภาวนาท่าน คันบ่มีสติบ่เรียกว่าภาวนา บ่เห็นลมหายใจเข้าออกบ่เรียกว่าภาวนา เข้าใจไหมทุกคนต้องทำนะ เออเร่งเอาเลย ทำให้มันได้